จะกินข้าวหรือกินอะไรดีครับมาร้านข้าวมึงให้กูได้กินได้เต็มไงเออกินเผ็ดไหมครับกูกินหวานแล้วกูจะบอกเนิ่นเลยเออเอาพริกปลาด้วยหรือเอปล่าเขาเล้วเขาแล้วเขาไม่มีพริกน้ำปลาโอคยทุกวันนี้เขากินซอสพริกกันแล้วโว้าทันสมัยซะด้วยเออ,เอ,อมันก็อร่อยดีมันวะเฮ้ย านบอกว่าในห้างอร่อยไง <_ d ata> ชมก็หน่อยเลยตัวเองไม่ได้ทำแล้วก่อกูเห็นเมียทำแกะแกะกะกูเลยเนาะยังมาฆ่ากูหรอเดินทางมานานไม่รู้จะไาผ่านร้อนผ่านหานาวมามากมา คนสุดท้ายต้องมาหนทางรุฟจะร้อนจะแค่ไหนเฮ้ <Hey! S 1> ยไอ้ปองพี่เล็กของเองอะมาหรือ,อยังอ้าวก็นั่งอยู่ข้างพี่นี่ไงเล่าเหรอ